สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้เราก็จะมาโรยเกลือนะคะ โรยเกลือ กันปลวกนะคะ เพราะตรงนี้เป็นปลวกทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่า บ้านไร่วังพยอมปลูกไว้ที่ป้ายนะคะ ที่หน้าไร่นะคะ อันนี้ก็เป็นลิ้นมังกรปลูกไว้เป็นแถวๆ ปลวกกินรากหมดล้มหมดเลยนะคะ ตายไปก็เยอะนะคะ เลยวันนี้ก็เลยเอาเกลือมาโรยนะคะ โรยตามแถวเลย เขากินตายเลยนะคะ กินรากหมดด้วนเลยนะคะ ขนาดอันนี้เป็นเล็บครุฑนะคะ เล็บครุฑไส้งอนนะคะป้าแรงพยองก็ว่าตอนแรกก็งามดีอยู่ๆดีๆก็ ทำไมถึงคลอน ที่แท้ที่ไหนได้ล่ะ นี่ค่ะ เขากินรากไปหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รากเขากินกลุ่นหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 มีแต่ปลวกทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นเจ้าเขาไหมคะ นี่ค่ะ ปลวกทั้งนั้นเลยนะคะ เขากินหมดเลย นี่ค่ะ ทำให้ต้นไม้ของเรา ถึงไม่เจริญเติบโตแล้วก็เสื่อมลงเสื่อมลง อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ยังมานึกถึง กับมะม่วงของบ้านไร่วังพยอมนะคะ ว่าปลูกแล้วไม่ได้กินเป็นเพราะว่าปลวกหรือเปล่า ปลวกกินรากหมดนะคะ นี่ค่ะ เพราะว่าทำทุกวิถีทางก็ไม่เคย รอดเลยนะคะ ตายหมด ก็เลยมาสงสัย ว่าปลวกกินรากหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็เลย เอา เกลือแกงนะคะ เกลือแกงหรือว่าเกลือทะเลนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเทใส่แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะ ให้รถเขามาดันดิน แล้วก็พูนให้สูงขึ้นมา ปลวกก็จะทำตามขึ้นมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ก็เดี๋ยวราดเกลือไว้ก่อน ไม่ว่าตรงไหนตรงไหนก็มีแต่ ปลวกทั้งนั้นเลยนะคะ จนต้นไม้ตรงนี้ของบ้านไร่วังพยอมก็หายไปหมด อันนี้ก็มาใส่กระถางนะคะ เป็น หัวใจสีม่วง ดอกเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ ก็มาใส่ไว้ข้างล่างก็เป็นน้ำนะคะ อยู่ได้ตลอดทั้งปีนะคะ ก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บเอาต้นนี้ไปบำรุงใหม่ ไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนี่ย โหเขากินขึ้นมาถึงกลางต้นแล้วอ่ะ ถึงว่าต้นเขาตายเหลืองลงเหลืองลงนี่ค่ะ เดี๋ยวต้องรู้ต้องรอลุ้นนะคะ ว่าจะรอดหรือจะร่วง อันนี้ก็ไหลเกลือไว้หมดแล้วนะคะ เกลือนี่สามารถที่จะ ป้องกัน ปลวกได้ระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าปลวกกินอยู่ข้างล่างนี้เราหว่านเกลือลงไปนี้ถ้าหว่านเยอะสักสองสามครั้งถ้าเขายังขึ้นมาอีกนะคะ ก็ ถ้าฝนไม่ตกเราก็ละลายน้ำนะคะ ฉีดน้ำพ่นลงมาเลยนะคะ ใส่สายยาง ลาดลงมานะคะ เขาก็จะหายไปนะคะ ย้ายที่นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ